สวัสดีครับเช้านี้นะครับที่ Gold Coast Queensland เนาะก็ มากินอาหารเช้านะครับกับเดวิดนั่นเองเนาะเป็นร้านประจำของเราชื่อว่า Hot Shot อยู่ที่ Main Beach นะ เป็นอาหารฝรั่งเลยนะครับร้านนี้คืออร่อยมากลูกค้าเยอะจริงๆเลย ช่วงนี้นะครับที่ Main Beach เนี่ยก็มีคอนโดสร้างใหม่เยอะมากเลยนะครับเนาะ คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วตรงนี้คือแบบ เห็นไหมเอ่ยว่าใหม่มากนะครับ ระเบียงใหญ่ด้วย
Wow, I say. Huh. Yes, they're in.
วันนี้ก็ไม่มี plan อะไรมากมายนะครับเนาะก็ พอดีผมบอกเดวิดว่าวันนี้ก็ว่างแล้วเธอก็ว่างวันนี้เราก็เลยแบบขับรถนะครับจาก Main Beach นั่นเองไปที่ Pacific Fair นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเทลเนาะ Pacific Fair ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโกลด์โคสต์เลยครับที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นรถรางนะครับหรือว่ารถ light rail เนาะ พอดีผมลองกางเกงนั่นแหละก็ คือแบบหาซื้อกางเกงไซส์ที่ผมอยากได้คือยากมากเลยนะครับประมาณสัก 3-4 ร้านได้มั้งนะครับลองประมาณสัก10ตัวนี่แหละ ก็ได้มา อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านอื่นต่อนะ 10 pen 10 pair ready
10, 10.
to get one.
Not difficult.
No, I'm not difficult. I'm very easy.
No, no.
So we now at H&M. <laughs> Try to get some clothes. อันนี้ก็จะเป็นของ H&M นะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับกางเกงสีชมพูเมื่อกี้ แต่เนี่ยครับบรรยากาศภายใน ห้างเนาะก็คือแบบใหญ่มากเลยนะครับก็จะมีแบบสะพานเดินมีร้านอาหารนะครับจะมีแบบทางเดินไปฝั่งนู้นนะ ที่มองตรงไปตรงข้ามก็จะเป็นแบบฝั่งฟู้ดคอร์ทเลยนะครับ
Where to eat? Look.
และนี่ก็จะเป็น H&M ที่ผมไปลองเกงมาเมื่อกี้ My pen today, but it's okay. Sunny. Look, sun. People put on us.
Where else in the world can you do this? You can sit beside the water in the shopping mall.
ที่โกโคสคือแบบ อากาศจะดีทั้งปีอะครับ เราก็เลยชอบมานะครับและแบบช่วงนี้ถ้าใครรู้ว่าผมก็คือแบบไม่ได้ทำงานไงพอดีแบบรถเอารถไปซ่อมเนาะ ก็นานเหมือนกันนะครับกว่าจะเสร็จ อันนี้ก็พาเดวิดมาซื้อเสื้อนะครับเสื้อใหม่ที่ Country Road นะครับ ใส่ได้พอดีเลยอะ
Very well. Yeah, work with the pen. Canon.
ช่วงค่ำนะครับเราก็มากินอาหารไทยนะครับก็เป็นร้านประจำที่เราเคยมากินทุกครั้งนะครับที่มาที่โกโคสหรือว่าที่เมนบีชนั่นเองนะครับเนาะ
หมูทอดนะ หมูย่างนั่นนะเดวิด go try.
I just eat with my fingers, I guess.
How about the sauce?
Oh yeah, I gotta put that in.
นี่
Oh, ครับ
ครับครับ นี่ขนมเบื้อง เหมือนโรตีแล้วแบบใส่กุ้งใส่พวกเครื่องอะ ประมาณนั้นนะ คิดว่านะ นี่ <laughs> อืม ได้ไหม อร่อยไหม
Oh, good. Tasty?
ก็อาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะครับเนาะก็ สั่งมา 3 อย่างนะครับ อันนี้เป็นหมูย่างเนาะ แล้วก็ อันนี้ขนมเบื้องนะครับ แล้วก็มี ปลาทอดราดพริกนะครับ ที่เป็นสไตล์ยำอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบ แกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันสบายๆของเราทั้งสองคนนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แวะมาชมคลิปนี้ของเรานะเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย